สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการฉายนะครับ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X14 นะครับคุณผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้นะครับเย็นๆแบบนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับจะมาทำการรีวิวเครื่องฉาย โปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X14 นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของช่องต่อต่างๆทางด้านหลังนะครับก็จะมีสัญญาณวิดีโอนะครับเหลืองแดงขาวหรือว่า AV แล้วก็ S Video นะครับแล้วก็ Audio In Audio Out นะครับแล้วก็ USB 2 ช่องทีเดียวนะครับมี Type A กับ Type B แล้วก็สัญญาณคอมพิวเตอร์หรือว่า VGA แล้วก็สัญญาณ HDMI นะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของเมนูต่างๆทางด้านบนนะครับปุ่มนี้เป็นปุ่ม power นะครับเปิดปิดเครื่องนะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มเมนูปุ่มนี้ปุ่มซอสนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X14 นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับมาพร้อมรีโมทนะครับสภาพเครื่องยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับความสว่างนะครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับมีช่องต่อ HDMI นะครับสภาพเครื่อง เป็นสินค้ามือสองแต่มีรีโมทและสภาพก็ยังดูดีอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับเพื่อทำการทดสอบนะครับกดปุ่ม power ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ เปิดเครื่องจากรีโมทได้เลยนะครับหรือถ้าไม่มีรีโมทก็กดตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้ มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับปล่อยลำแสงออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ เจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับเอาละครับพร้อมแล้วก็ ไปชมความแจ่มความสว่างกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่า Epson ตัวนี้นั้นความแจ่มความสว่างจะมีมากขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ ผมทดสอบกับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หรือว่า Media Player นะครับเป็นเครื่องจีนนะครับไม่มีเมนู ภาษาอังกฤษเลยนะครับที่ผมเปิดดูเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็รอสักครู่นะครับกำลังระเบิดหัวกำลังระเบิดหลอดกำลัง ทำความร้อนกับหลอดที่จะเปล่งแสงที่จะปล่อยประกายแสงออกมาให้ทุกท่านได้ยนโฉมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับรอสักครู่นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ผมก็เพิ่งเปิดเล่นๆไปนะครับ ฉายไปเล่นๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้แต่ก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานี่ครับคุณผู้ชมครับ รอให้ไฟสีเหลืองๆหยุดกระพริบมันก็จะแจ่มจะสว่างนี่ครับเห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับเห็นไฟล์ภาพยนตร์นะครับ จากเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ Media Player ตัวนี้ผมเสียบ USB นะครับผมมีไฟล์ภาพยนตร์ใน USB แท่งลำนี้แหละครับ เสียบเข้าไปครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับ ผมจะทำการทดสอบดูภาพยนตร์เรื่องไหนดีครับคุณผู้ชมครับหนังใหม่เฉินหลงนี่แหละมาลองดูเลยครับคุณผู้ชมครับ ไปทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับบาดตาบาดใจเหลือเกินครับแสงครับ ลำแสง และเสียงนี้ไม่ต้องห่วงครับลำโพงตัวใหญ่ในตัวครับตัวนี้คุณผู้ชมมาดูลำแสงนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับกำลังทดสอบกำลังรีวิวขายเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X14 นะครับคุณผู้ชมครับ กำลังทดสอบที่จะฉายภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันเป็นหนังเฉินหลงครับเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับคุณผู้ชมครับ แม่แจ่มสว่างจริงๆครับคุณผู้ชมครับทดสอบกับจอ1 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ คุณผู้ชมดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมาครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับกำลังโชว์ของดี ของใหม่ ของมีคุณภาพนะครับของขออภัยนะครับของมือสองนะครับมาดูครับ
วันตรุษจีนปีนี้หลายประเทศทั่วโลกต่างงานของขบวนพาเหรดเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่จัตุรัสทราฟัลการ์ในกรุงลอนดอนและสัมผัสกับบรรยากาศความรื่นเริงสนุกสนานมากมาย
มาดูกันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหภาพยนตร์ของเฉินหลงนะครับคุณผู้ชมครับ
ในที่สุดมันก็โผล่หัวมาจากถ้ำจนได้
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับได้ของดีมา รีบนำเสนอทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมครับ Epson EB-X14 ครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ
โอ้ไปไหนมาเนี่ยนี้ช้าแล้วเรา
Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด
ให้แบบนี้ปีใหม่เหมือนกัน
1024x768 หรือว่า XGA ครับคุณผู้ชมครับ
มาช้าเพราะมัวแต่ไปเหมาของร้าน
มาชมภาพความแจ่มความสว่างกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
เยอะเกินไปถือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ลองไหนของฉันล่ะ
เฮ้ยที่ฉันเพิ่งเตะขึ้นมาเนี่ย
อ่ะ ถ้าแตกฉันไม่เอาด้วยนะ
แกไม่เอาฉันเอาเองนะ
ไอ้นิสัย มาแล้วมาแล้วมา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 ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยอีมาแล้ว
มาแล้ว คุณลุงครับปีใหม่ขอให้แข็งแรงนะครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
สำหรับเจ้า Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับ
มาอุ้มหน่อยสิ
เสนอขายในราคา 8,500 บาทครับ
พ่อหนุ่มคนนี้ทำงานกับลูก
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่
นิสัยดีน่ารัก และที่สำคัญยังมีแฟนด้วยนะ
0815851998 ครับ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ